สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ เอาเด้อ มื้อนี้นะ ยายจิจะมาปลูกหอมไทย หอมป้อม บ้านเฮาเอิ้นหอมป้อมพี่น้อง ยายจิจะมาปลูกใส่ที่ตามมันกระแสมันกำลังฮิตตอนนี้เด้อพี่น้อง อันนี้นะคือ พันธุ์ของเราเก็บเอง อันนี้คือ สีนี้คือพันธุ์ที่ซื้อเป็นกิโลมา จะเปรียบเทียบว่าของเราไม่ได้ใส่ยาอาบน้ำยาจังซี้นะจ๊ะ มีสองสีสินะ อันไหนจะเกิดดีกว่ากันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกันยายจิจะบอกว่าที่มันมีปัญหาอยู่ FC ท่านใดหรือท่านเพื่อนผู้ใดที่กำลังจะปลูกเนาะจ้ะ มือใหม่ มือใหม่หัดปลูก จะต้องเจอปัญหาแบบนี้คือ การซื้อตะกร้า การซื้อตะกร้าพี่น้อง ต้องซื้อ ถ้าซื้อมาแบบนี้ เห็นบ่พี่น้อง มันไม่มีรูเลยใช่ไหม มี แต่มันจะเคลือบอยู่เห็นไหม มันจะเคลือบแบบว่า ฮูมันบ่สอดอะนะพี่น้อง แต่มันเป็นพลาสติกบางๆ เคลือบตามฮูอยู่ จะเบิ่งให้เบิ่งแล้วจ้ะ นี่ นี่นะ แล้วทีนี้รากมันนะ มันก็จะไปโผล่ตรงไหนล่ะพี่น้อง เพราะว่ามันนี่ มันบ่มีเลยจ้ะ นี่มันไม่มีรูเลยเห็นไหม ด้านหน้าจ้ะ ทีนี้เฮาก็ต้อง มันมีปัญหาตรงนี้จ้ะพี่น้อง ถ้ามือใหม่เนาะ ซื้อบ่เป็น ยายจิจะแนะนำให้ซื้อให้เป็น คือซื้อตะกร้าที่มันมีห่างๆ จังซี้นะพี่น้อง มันเป็นห่างๆ ทีนี้เรา ถ้าเราซื้อแบบยายจิซื้อมานี่นะ เราต้องมาเสียเวลา ยายจิเสียเวลา เสียเวลามากๆ เลยจ้ะ นี่แหละที่มันมีปัญหาที่เราจะปลูก คนปลูกใหม่ มีปัญหาตั้งแต่การซื้อแล้วจ้ะ ซื้อตะกร้านี่ ยายจิต้องมาทำเองจ้ะ ต้องมาเจาะรู เจาะรูใหม่เห็นไหม เจาะรูใหม่หมดเลย ต้องเอาเหล็กแหลมๆ นะ แทงเข้าไปจ้ะ ไปจุดไฟจ้ะ ไปอังไฟนะ เอาไปใส่ไฟให้มันร้อนๆ ก่อน เหล็กแหลมๆ แล้วก็เอามาแทงตามใจชอบแบบนี้นะจ๊ะ จะเอารูใหญ่รูเล็กก็ได้ ใหญ่เล็กก็ได้จ้ะ นี่เสียเวลาเฮาได้จ้ะพี่น้อง ถ้าเฮาซื้อบ่เป็น นี่ยายจิจะแนะนำเพื่อนที่จะปลูกมือใหม่เด้อจ้ะ ปลูกไฮโดรโปนิก จะเป็นพันธุ์หยังกะซ่าง ถ้าว่าเป็นไฮโดรเด้อจ้ะ ก็จะปลูกในโฟม มีปัญหาทั้งนั้น ถ้าคนที่จะปลูกใหม่เด้อพี่น้อง ถ้าเราปลูกผ่านจากตอนแรก ต่อไปเฮาจะศึกษาเองเฮาว่า อ๋อ มันผิดพลาดตรงนี้ มันเป็นตรงนี้ และเฮาก็จะเปลี่ยนแปลงในสูตรของเฮาเอง โดยที่ว่าเฮาจะเอาแบบใด จังซี้นะจ้ะ มันจะเรียนรู้เองจ้ะ ยายจิก็เป็นคนแรก แต่อาม่าก็ มีปัญหาจั่งซี้นะจ้ะ เลยบอกพี่น้อง จะบอกพี่น้อง แต่ถ้าเฮาสิปลูกขายเด้อพี่น้อง ปลูกขายปลูกส่งอะ ถ้าปลูกแบบนี้นะไม่คุ้มเด้อพี่น้อง ถ้าเราไม่ทำเยอะๆ จะไม่ได้เลย มีแต่ซื้อกับซื้อ แล้วปุ๋ย A ปุ๋ย B เราก็ต้องแต่ละชุด ถ้าเกิดเราแต่ละชุดนะ เราก็ต้องมีเพิ่มเติมเข้าไปจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าบ่เติมมันก็บ่งามเด้ มันก็จะใบเหลือง มันไม่ได้กินปุ๋ย เราก็ต้องเพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ถ้าจะปลูกขายส่งตลาดเป็นธุรกิจ เราต้องปลูกในดินดีที่สุด แต่ถ้าปลูกแบบนี้นะ เราต้องดูแลมีเวลา ถ้าผู้ใดทำงาน ผู้นั้นก็ต้องมีเวลาเบิ่ง ต้องดูทุกเช้าหรือ 2 วันก็ดูที พอนะน้ำปลูกใหม่ๆ เนี่ยต้องดูทุกเช้าพี่น้อง ทุกวันกว่ารากมันจะออกจั่งซี้นะจ๊ะ ถ้าว่ารากมันยังบ่ออก น้ำมันลดลง มันก็ตาย นี่แหละเขาถึงบอกว่า มือใหม่ปลูกแล้วทำไมตาย มันจะตายเพราะว่าเฮาต้องดูแลน้ำพี่น้อง หน้ายายจิน่ะจะมันในเด้อ เพราะว่ายายจิไม่ชอบแป้ง เพราะยายจิเป็นคนผิวแห้ง ยายจิต้องทากันแดดพอจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าพี่น้องบอกว่า เอ้า เห็นหลายคนเขาทักว่า ยายจิหน้าเจ้าเป็นหยังอัน คือแบบ เป็นเงาดีแบบนี้นะ ก็ยายจิใช้กันแดด ไม่ได้ใช้แป้ง ถ้าใช้แป้งนะยายจิจะแห้งเสียนะ ยายจิบ่ชอบแป้งจ้ะ เสร็จแล้วเนาะ อันนี้นะข้างล่างเนี่ยคือฝาของโฟม แล้วก็เอาน้ำใส่ให้เต็มเลย แล้วก็วางตะกร้าที่เราเจาะรู ซื้อตะกร้าต้องซื้อให้เป็นนะจ๊ะ ต้องให้มีช่องเยอะๆ ใหญ่ๆ กว้างๆ หน่อยยิ่งดี แล้วทีนี้นะ อันนี้นะกากมะพร้าวเด้อจ้ะพี่น้อง ขุยมะพร้าว แช่แล้วโรยลงมาเลย โรยเลย โอ้ พี่น้องเห็นบ่เนาะ ยายจิรีบทำพี่น้อง ถ้าบ่รีบทำก็บ่ได้ ตอนแรกนะ เราก็อย่าเพิ่งใส่น้ำเยอะก็ได้ ใส่อีกฝาหนึ่งก็ได้ แบบว่า ใส่น้ำน้อยๆ สินะพี่น้อง อย่าเพิ่งใส่เต็มฝามันเด้อ เต็มร่องฝามันนะ เพราะว่าตรงนี้นะเฮากะแช่ขุยมะพร้าวสินะพี่น้อง มันเปียกอยู่แล้วสินะพี่น้อง เฮากะแช่มันเปียกแล้ว โรยให้เต็มพื้นเลยเด้อจ้ะ ให้เต็มพื้นก้นตะกร้านี่นะจ้ะ เอามาเลย เอามาเลย แต่ถ้าน้ำมันเยอะไป เดี๋ยวยายจิจะไปเอาอีกข้างในบ้านอีกเนาะ จ้ะ เอาแบบนี้ อันนี้ใส่เวลา มันงอกแล้ว เอาไปก่อน อันนี้เอาไปก่อน เดี๋ยวยายจิทำใหม่เนาะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเด้อ เพราะว่าตรงนี้นะมันมีน้ำอยู่แล้ว เอาลองแต่ยังไม่ใส่น้ำเด้อฝานะพี่น้อง อ่ะ ลงวางลงเลยพี่น้อง วางลงเลย เอาก็เรียง มันมีน้ำอยู่แล้ว เราไม่ต้องบีบ ต้องปั้นเด้อจ้ะพี่น้อง เรียงให้มันเต็มเลย มือใหม่นะจ๊ะ มือใหม่บอกมือใหม่ ถ้างั้นจะผิดพลาดเด้อพี่น้อง ซื้อตะกร้าผิดชีวิตเปลี่ยน <laughs> มันเปลี่ยนนะพี่น้อง เป็นหยัง เฮาต้องมาเสียเวลามาเจาะฮูสินะจ้า เพราะฉะนั้นนะ เฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้เลยพี่น้อง ซื้อมาให้มันสำเร็จรูปอยู่แล้ว ทุกอย่าง 20 บาท ใหญ่ก็ 20 เล็กก็ 20 พี่น้องเอ้ย บ่แม่นได้สิว่าน้อยก็สิ 10 บาทนะพี่น้อง ถ้าทุกอย่าง 20 นะ นี่น้อยซ้ำนี่ก็ 20 พี่น้อง เพราะฉะนั้นเสียเปรียบเสื้อยังไงโลดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าไปนะ จ้า เดี๋ยวยายจิจะทำให้ดู อันนี้นะคือเรียงให้มันแค่มันเต็ม เราไม่ให้เม็ดเมล็ดของมันหลุดลงไปจากก้นตะกร้าเด้อจ้ะ เขารองก่อน ยายจิก็มือใหม่นะ แต่ยายจิก็เรียนรู้ เพราะว่ายายจิผิดพลาด เราเรียนรู้ของเราเองจ้ะ คนที่เขาทำลงคลิปที่เขามีเยอะๆ เขาทำแล้วสำเร็จนะ คือเขาก็ทำมาจนเขาก็มีปัญหาเหมือนกัน มีปัญหาทุกคนจ้ะ ที่นี่เขาก็วิดปัญหาไปแล้วจ้ะ เขาก็รู้แล้วก็แก้ไขด้วยตัวเองหั่นแหละจ้า พี่น้อง ไม่มีอะไร ไม่ยุ่งยาก นี่นะ กับต้องบ่ต้องเอาหนามากมายพี่น้อง แค่ว่าปิดช่องรูตะกร้าเฉยๆ จ้ะ ทีนี้ก็พัน ยายจิจะโรยเด้อ จะเสร็จแล้วนี่นะ แค่นี้พี่น้อง แค่นี้อะ ยายจิจะไม่โรยเยอะนะ จะไม่โรยถี่ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าโรยถี่มันจะต้นเล็ก อันนี้คือเป็นของที่ซื้อมาเด้อจ้ะ สีเหลืองๆ สีชมพู ชมพูนี่นะ เขาก็จะอาบน้ำยามาจ้ะ ยายจิจะโรยคนละครึ่ง นี่โรยบางๆ นี่ยายจิจะโรยบางๆ ยายจิอยากได้ต้นใหญ่ๆ เอาคนละครึ่งเด้อพี่น้อง นี่นะ ยายจิจะทดลองเด้อจ้ะ ยายจิจะทดลอง เราอย่าเพิ่งทำให้มันที่ว่า โอ้ย ทำหรูหรา ทำเยอะแยะไป เดี๋ยวเกิดมีปัญหาเราก็เสียตังค์ได้พี่น้อง เราจะเสียตังค์ซื้อโฟม เราต้องซื้ออยู่แล้ว ซื้อโฟม ซื้อตะกร้า ซื้อมาได้หลาย เฮามาเฮ็ดอะมันบ่สำเร็จ ถิ่มซื่อๆ ได้พี่น้อง เราต้องหาอะไรไปทำอีก ยุ่งยากกับในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ทำอะไรก็ทดลองก่อน เอาสัก ซื้อมาก็สักสองหรือสามใบละสินะพี่น้อง นี่ยายจิจะเอาแค่นี้แล้วพี่น้อง ยายจิจะรู้ว่า ถ้าเอาถี่ไปนะต้นมันจะเล็กพี่น้อง ถ้าเราเอาถี่โรยถี่ๆนะ เราจะโรยห่างๆ ถ้าเป็นไปได้ก็เอาทำเป็นจุดเป็นจุด บางคนเขาก็ใส่ ใส่อะไรนะ ใส่ฟองน้ำ ฟองละเม็ดละเม็ดละเม็ดพี่น้อง แต่ยายจีน่ะบ่เอา ยายจีจะเอาแบบนี้ อันนี้เราเก็บเอง พอมันแก่แล้วก็เก็บเมล็ดมันเองเด้อพี่น้อง ยายจีจะหว่านครึ่งหนึ่ง ดูซิว่าอันไหนจะออกดีกว่ากัน เด้อพี่น้องเด้อ โดยยายจีไม่ได้แช่เลยนะ แล้วก็ไม่ได้ทุบ ไม่ได้แช่ แล้วก็บ่ได้ทุบเด้อพี่น้อง โรยสดๆเลย เอา ต้องทดลองเด้อพี่น้อง เอาโรยไปลองบางเด้อพี่น้อง โรยมาเลยบางๆ เอาคนละครึ่ง เอา ยายจีจะรู้ ยายจีจะเสียบไม้ไว้ เท่านี้พี่น้อง อ่ะ อย่าเอาหลายพี่น้อง ต้นมันสิบ่ใหญ่ ต้นมันจะเล็ก พี่น้อง ถ้าเราเอาถี่เกินไปนะ อันนี้แค่เราปลูกก่อน เราปลูกดูก่อนว่ามันจะไปยังไงมายังไงเนาะ เดี๋ยวทีนี้นะ อันนี้นะ ยายจีเคยเลี้ยงตั๊กแตน มันจะมีทรายแล้วก็ขุยมะพร้าวผสมกัน ไปเพาะไข่ตั๊กแตนนะพี่น้อง แต่กี้ยายจีเลี้ยงตั๊กแตนเด้ บัดนี้พอโรงเรือนน่ะมันบ่มีประโยชน์ ยายจีก็เลย เออ อ่ะ ลองทำกิน แต่ถ้าเราจะทำกินน่ะทำได้พี่น้อง แต่ถ้าเราจะทำธุรกิจขายน่ะ เขาจะทำแค่นี้บ่ได้พี่น้อง ไม่คุ้มเลย เราต้องทำเยอะๆ แล้วก็โรยไปเลยล่ะ โรยทับไปเลยพี่น้อง ผสมกับทรายนิดนึง ขุยมะพร้าวลงไปเลย ลงไปเลยพี่น้อง ขุย มันจะแตกกี่วัน เดี๋ยวยายจีจะมาให้ดู ยายจีจะนับวันว่ามันจะแตกกี่วัน เอาไปเลยพี่น้อง เห็นเม็ดบางทีก็เอาไปให้มัน บ่ต้องเห็นเม็ดมันก็ได้เด้อพี่น้อง เห็นเม็ดมันล่ำไรล่ำไรสินะ เห็นเม็ดมันลุบลิบลุบลิบ <laughs> โอ้ย ฟังภาษายายจีเด้อพี่น้องเด้อ ยายจีเว้าหยังก็ดี อ้าว พอแค่นี้ <laughs> แค่นี้ ทีนี้ก็เอาบ็อกกี้ใส่น้ำฉีดเลยพี่น้อง ฉีดให้เปียกเลย เพราะมันเป็นดินทรายผสมขุยมะพร้าว เพราะข้างล่างนะมะพร้าวมันก็อิ่มน้ำอยู่แล้ว แช่ไว้คืนหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ข้างล่างอย่าเพิ่งใส่น้ำ อย่าเพิ่งใส่น้ำนะ ใส่น้ำไอ้ในฟองน้ำนะ อย่าเพิ่งใส่น้ำเด้อ ในฝาโฟมนะ รองไว้เฉยๆเด้อพี่น้อง เออ จะกี่วัน เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เราก็เอาตัวโฟมนี่วางลง ไม่ให้ลมเข้า ให้เป็นมิดชิดไปเลยพี่น้อง นี่ไง แล้วก็ปิดไว้ ถ้า เราก็ต้องปิดไว้แบบนี้พี่น้อง ปิดไว้เลย แล้วมาดูว่าวันไหนมันจะออก จะแตกยอดอ่อนขึ้นมาเด้อพี่น้อง วันไหนจะนับดู บางที่จิดูช่องที่เขาทำนะ เขาบอกว่า ไม่เกินประมาณ 5 วัน เดี๋ยว 5 วันเดี๋ยวจิจะพามาดูเนาะ แล้วทีนี้เสร็จอันนี้แล้ว ทีนี้เดี๋ยวเดจิดูเวลาก่อน <laughs> ทีนี้ยายจิก็จะปลูกอะไรนะ สะระแหน่ สะระแหน่นี่พี่น้อง นี่ อันที่มีขวดนี่ ตะกี้ยายจิเลี้ยงมดแดง มดแดงส้มเด้อพี่น้อง แล้วก็เจาะรูรอบเลย เจาะรูรอบๆ เด้อพี่น้อง ตูดมันก็เจาะเหมือนกันนี่ นี่เจาะรอบๆ เลย เป็นระยะระยะ แล้วก็เจาะตรงที่จะใส่เชือก เชือกนี้นะคือเราผูกยาวๆ หน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่าเราจะไปแขวนไว้ ถ้าผูกสั้นเขาจะยื้อเวลา มันจะหดยากพี่น้อง เวลาเรารดน้ำนะ เออ แล้วก็ทีนี้ก็มาเอานี้อาจารย์รองเนาะ อันนี้ก่อน อันนี้เสร็จแล้วนะ ผักชีไทยนะ ทีนี้เอาสะระแหน่เด้อพี่น้อง ก็ตักอันนี้นะ อันนี้จะเป็นดินปลูกที่ซื้อมาเด้อพี่น้อง เขาบ่ต้องยุ่งยาก เพราะว่าเขาผสมมาแล้ว เทให้เต็มเลย เทให้เต็มเลย เดี๋ยวจะตีจะให้ดู อันนี้เราปลูกให้ไว้กินเด้อพี่น้องเด้อ โดยไม่ต้องซื้อนะ ครอบครัวที่เราชอบอยู่แล้ว เราปลูกที่สิ่งไหนที่เราชอบกินเราปลูกอันนั้นแหละพี่น้อง ถ้าสิ่งไหนเราไม่ชอบกินเราไม่ต้องปลูก นอกจากเราทำขาย ถ้าทำขายนะเราไม่ชอบเราก็ต้องปลูก เอาให้เต็มเลยพี่น้อง ใส่ให้เต็มเลย ใส่ให้เต็มลงไปเลย เอาพอแล้ว เผื่อรดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเรารดน้ำไปแล้ว ถ้าเกิดมันยุบเราก็ใส่ใหม่ได้ แค่นี้พี่น้อง แล้วเราก็มาตัด เราก็ตัดยอดของมันนะพี่น้อง แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เสียบเข้าไปเลยนี่นะ เสียบเข้าไปเลย เดี๋ยวจะจิจะได้ให้ดูว่ากี่วัน ตัดเลยพี่น้องนี่ ตัดออกเลยนี่ แล้วก็เสียบเข้าไปเลย แบบนี้นะพี่น้อง อันนี้เนี่ยยายจีใส่ เพราะว่ายายจีใส่โฟมไว้ เพราะว่ารูมันใหญ่ เดี๋ยวจะหมุนให้ดู แล้วก็เสียบเข้าไปเลย เสียบเข้าไปให้มิดเลย แต่พี่น้องต้องตัดให้มันเป็นข้อเด้อจ้ะพี่น้อง ที่จะเอาเข้าไว้ข้างในนะ นี่ไงก็ตัดแบบนี้ เนี่ย เอามือเด็ดโลดพี่น้องนี่ เด็ดทิ้งเลยได้จ้ะ นี่ ข้อมันน่ะ เราต้องเสียบข้อมันเข้าไป อย่างน้อยได้สองข้อก็ยิ่งดีเด้อพี่น้อง นี่ก็เสียบเข้าไป แค่นี้พี่น้อง แค่นี้จ้ะ ทำกินไม่ต้องซื้อเด้อจ้ะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้นะคือทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงได้เด้อจ้ะ เพราะบ้านยายจิก็ทำเศรษฐกิจพอเพียงอยู่แล้ว มีหนองโมเดลอยู่ที่นาด้วยเนาะ ทำหนองนาโมเดล โคกหนองนาโมเดล พี่สาวก็ทำอยู่พี่น้อง ยายจิ แต่ยายจินะ อันนี้ยายจิทำแบบเอาไว้โดยไม่ต้องซื้อกิน แต่ยายจิชอบที่สุดอาชีพนะคืออาชีพปลูกผักหวาน เดี๋ยวเนี่ยนะ ปลายเดือนเมษาเนี่ยยายจิก็จะปลูก เอาเมล็ดมันปลูกเด้อพี่น้อง ยายจิชอบ ชอบเลยแหละอาชีพนี้ ปลูกผักหวานนะ แต่อันนี้ยายจิปลูกในสิ่งที่จำเป็นที่ยายจิจะเอาไว้กินเฉยๆ ไม่คิดที่ว่าจะปลูกขาย แต่บอกพี่น้องถ้าจะปลูกขายก็ได้ เดี๋ยวยายจิจะให้เบิ่งว่ากี่วันเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้น่ะคือพี่น้องให้มาเด้อจ้ะ ไม่ได้ซื้อ พี่น้องให้มา แล้วจิก็ลองปลูกเสียบเข้าไปเลยจ้ะพี่น้อง ทีนี้แบบนี้แล้วเนาะจ้ะ อันนี้คือสะระแหน่จ้ะ ก็ทำแค่นี้ แค่นี้จ้ะ เสียบให้หมด แล้วทีนี้ก็ เทน้ำลงไปเลย เทน้ำให้มันปริ ให้มันชุ่มถึงข้างล่างเลยเด้อ ทั้งก้นขวดเลยเด้อจ้ะ ก้นโหลนี่ แล้วก็เอาไปห้อย นี่ไง แล้วทีนี้เราก็เอาไปห้อยแบบนี้พี่น้อง นี่ไง เราก็ไปห้อย เดี๋ยวจีจะให้ดูว่ามันจะกี่วันมันจะสวยจ้า มือใหม่หัดปลูก ยายจีบอกวิธีที่จะมีปัญหาอะไรต่ออะไรที่มันจะมีปัญหาอยู่แล้วล่ะ ยายจีก็จะบอก ถ้าท่านไหนที่ปลูกใหม่ดูคลิปยายจีนะ จะได้รู้ จะไม่ผิดพลาดเด้อจ้ะ จ้า แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ